ครับวันนี้เราจะทำการ test main breaker นะครับ3ชนิดนะครับ อันนี้เป็น RCCB อันนี้เป็น RCBO แล้วก็อันนี้เป็น MCB นะครับ เป็น main breaker ทั้ง 3 ตัวนะครับ ซึ่งมีใช้อยู่ในบ้านทุกครัวเรือนนะครับ ก็เราเริ่มจากเราจ่ายไฟจากอันนี้เป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้าครับ ก็จ่ายสาย N นะครับ neutral วิ่งเข้า bar ground นะครับ แล้วก็ L วิ่งเข้าไปยังตัว main breaker เลยนะครับ จาก N จะเข้า bar ground เสร็จแล้วก็จะออกมาเข้า main breaker เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาที่ ตัว main breaker ล่างครับ เพื่อที่จะเอาไปให้กับ bar neutral นะครับ แล้วส่วนลายก็จะวิ่งมาที่ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ ส่วน สาย G นะครับ แต่ ground ก็จะวิ่งมาฝังดินลงมานะครับ แล้วก็อันนี้คือพื้นดินที่เราจำลองไว้นะครับ อันนี้ก็ใช้ไส้กรอกเป็นตัว ทดลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจ่ายไฟกันเลยนะครับ เรามาดูเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับชนิด RCCB นะครับ ว่าถ้าเราเกิดไฟรั่ว มาแล้วเรา จะรอดหรือไม่จากการถูกไฟดูดนะครับ อันนี้ RCCB เรา on power นะครับ เดี๋ยวเรา on main ก่อนนะครับ อันนี้ครับการไฟฟ้านะครับจ่ายไฟมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ on breaker นะครับ RCCB แล้วเราก็ยืนอยู่บนพื้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ไส้กรอกเป็นเท้าเราที่ยืนอยู่พื้นและมือเราไปแตะโดนนะครับ สายไฟที่รั่วนะครับ มันก็จะเกิดแบบนี้นะครับ มันก็จะตัดทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ว่า ชนิด RCBO จะตัดการทำงานไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เช่นกันครับ ตอนนี้เรา จ่ายไฟไปที่ RCBO แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อเราโดนไฟดูดแล้วมันจะตัดไหมนะครับ ทีนี้เราก็มาที่เดิมนะครับไส้กรอกนะครับ เป็นการยืน คนยืนอยู่นะครับ หรือแตะโดนสายไฟที่ มีไฟนะครับว่า จะเกิดอาการอย่างไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ตัดทันทีเหมือนกันนะครับ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึงนะครับ ซึ่งเป็น ชนิด MCB นะครับ ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราจ่ายไฟเข้าไปแล้วเราโดน มีไฟ เราจับโดนสายไฟนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ เนี่ยครับมันจะไม่ตัดนะครับ มันจะเกิดรอยไหม้นะครับ นี่แหละครับ3ชนิด3เบรกเกอร์ จะมีข้อแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ซึ่ง จะบอกได้ว่า ชนิด MCCB มันไม่ตัดการทำงานนะครับ มันจะตัดเฉพาะตอนช็อตกันเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ3ตัวนี้ มีตัวหนึ่งที่ ไม่ตัดการทำงานถ้าเราโดนไฟดูดนะครับ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ